รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมดีได้ดี easylife ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความดีทุกภาคทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ วันนี้นิวกับเต้พาคุณผู้ชมอยู่ที่เมืองสองพระนอนค่ะ จังหวัดอ่างทองค่ะ
พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนองค์นี้นะครับ ความยาวขององค์พระมีความยาวถึง ห้าสิบ เมตร ซึ่งองค์พระนอนที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าท่านประทับอยู่กลางแดด กลางลม กลางฝน เพราะตั้งแต่เดิมนั้นองค์พระนอนประดิษฐานอยู่ภายในวิหารขนาดใหญ่ สร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ต่อมาในสมัยอยุธยาเกิดศึกสงคราม วัดแห่งนี้ได้ถูกเผา จนวิหารได้เสียหายไปทั้งหลัง เหลือแต่องค์พระนอนอยู่ตากแดด ตากฝนมาเป็นเวลานานครับ
ต่อมาตามตำนานได้กล่าวว่า มีผู้ที่มีศรัทธาและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากท่านหนึ่ง ท่านชื่อว่าขุนอินทร์ ท่านได้เห็นว่าพระนอนองค์นี้ชำรุดทรุดโทรม จึงมีความคิดที่จะบูรณปฏิสังขรณ์ ชาวบ้านได้เห็นว่าขุนอินทร์มีความตั้งใจมาก จึงร่วมด้วยช่วยกันบูรณะพระนอนองค์นี้ วัดแห่งนี้จึงได้ชื่อว่า วัดขุนอินทประมูล ตอนนี้นะคะนิวกับเต้ก็อยู่ที่วัดป่าโมกวรวิหารค่ะ
พระนอนองค์นี้เป็นพระนอนอีกองค์หนึ่งที่มีความสำคัญของจังหวัดอ่างทอง ซึ่งตามประวัติศาสตร์เนี่ยจารึกไว้ว่าพระนอน
ค่ะ
ลอยมาตามน้ำเจ้าพระยา อีกองค์หนึ่งนี่เป็นลอยขึ้นที่
อ๋อ
วัดสามแสน ต่อมาก็เพี้ยนไปเป็นสามเสนนะครับส่วนองค์นี้ท่านท่านจะลอยอยู่ที่หน้าวัดพระโมก
ค่ะ อ๋อ
แล้ว ที่เราจะเห็นป้ายบอกว่าพระนอนพระผู้ใดเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็เป็นพุทธภาพของพระองค์เพราะว่าในพระอุระของพระองค์นะจะบรรจุพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุอยู่สามสิบหกองค์
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับจะบรรจุในองค์พระอุรานี้เพราะ ในองค์นี้ก็จะมีเสียงก้อง นะเป็นเสียงก้องจึงเป็นที่มาของคำว่า
ครับ
พระผู้ใดเนี่ย พระพักตร์ท่านจะยิ้มแย้มเปี่ยมด้วยความเมตตานะฮะ
ครับ ใช่มีความเมตตามากครับ
มีความเมตตาทำให้เรามาเวลาเรามากราบท่านเนี่ยเราจะมีความรู้สึก
ค่ะ
อิ่มเอิบรู้สึก
อิ่มเอิบ
สงบในใจ
มีความเป็นสุขใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นสุข
ใช่ๆ
ค่ะ
ครับ ในวัดป่าโมกเราก็ยังมีวิหารเขียนอีกแห่งหนึ่ง นะครับที่เป็นความภาคภูมิใจของเราใน
ค่ะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นของของของบรรพบุรุษเรา นะครับซึ่งโบราณโบราณได้เขียนเขาก็เขียนภาพจารึกไว้ตามเสาต่างๆเป็นภาพเขียนเก่านั่นเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตามบานหน้าต่าง
ครับ
ก็ได้เขียนไว้เป็นภาพจารึก
อืม
ซึ่ง ตรงเนี้ย
ครับ
เสียดายจังเลย ที่ ไม่สามารถที่จะ คงสภาพเดิมไว้ให้ชัดเจนจำเป็นต้องบูรณะใหม่
ค่ะ อื
นะครับซึ่งตอนนี้ทางวัดก็กำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะอยู่แล้ว
ม อื
ตอนนี้ภาพยังยังสวยเลยข้างหลังเราก็สวยเห็นไหมภาพยังสวยเลย
ม ค่ะ
ครับผม
ซึ่งนั่นบ่งบอกถึงภูมิปัญญาของของบรรพบุรุษเราที่ได้คิดค้นสิ่งเหล่านี้ออกมา นอกจากนี้นะฮะทางวัดก็ได้จัดภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา
ค่ะ
ที่พระองค์ท่านได้เสด็จที่วัดป่าโมกเนี่ย
ค่ะ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า
สิบเก้า
ในขณะนี้เรานั่งอยู่ บนหน้าพระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
และก็สมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวัดวัดป่าโมกเราเนี่ยเป็น ที่ประทับแรมของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์
ค่ะ
ในในคราวที่ท่านเสด็จยกทัพที่หนองสาหร่ายแขวงเมืองสุพรรณบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับขณะนั้นก็ชนะด้วย นะครับชนะด้วยนะครับตรงตรงนี้ก็เลยเป็นความภาคภูมิใจของของเราชาวป่าโมกเพราะว่าเป็นที่ประทับแรมของท่าน
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า มกราคม
ค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ค
ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมก็จึงถือว่าเป็นวัน
กองทัพไทยค่ะ
กองทัพ นี่นี่คือที่มาที่ไปที่ที่ใช้วันที่
โอ้โฮ
ยี่สิบห้า เป็นวันกองทัพไทยเรานะครับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรา
ครับ
เราจะพาไปที่วัดอีกวัดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดในจังหวัดอ่างทองที่ต้องห้าม
ต้องห้าม
ห้ามอะไรคะผอ
<chuckles> ห้ามอะไรครับ
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดค่ะ
โอ้โฮ
ห้ามพลาด
ได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
อ้าวนี่ไงวัดม่วง
ครับ
เออที่เราคุย
โอ้สวยงามมากเลยครับ
ที่เราคุยกันไว้ว่าที่จะพามาเนี่ยจากวัดป่าโมกมาถึงตรงนี้ประมาณยี่สิบกว่าโล ถึงบอกว่าเป็นวัดที่ห้าม
พลาด
ห้ามพลาด <chuckles>
อ่าเอาไปดูข้างในมีอะไรมีอะไรสวยๆเยอะแยะเลย
ผอทราบไหมคะว่าทำไมกำแพงอุโบสถถึงเป็นรูปกลีบดอกบัวค่ะ
อะไรนะ อ๋อตรงนี้เนี่ยเป็นอุโบสถที่คิดเอาไว้ว่าโบสถ์เนี่ยจะอยู่กลางน้ำ
ครับ อ๋อครับ
อ๋อ
แล้วก็ สระน้ำเนี่ยก็จะมีดอกบัวล้อมรอบ เพราะว่าดอกบัวนี่เราชาวพุทธถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะบูชาพระพุทธองค์
ครับ
ตอนนี้ก็จะพามามายังดินแดน เขาเรียกว่านกภูมิ
ค่ะ
นกภูมินรกนรก
นี่คือนรกเลยใช่ไหมครับ
อยู่ในนร
นรกจำลอง
อยู่ใน
ก
ใช
นรกนี่เอง
่
โอ้โฮ
เป็นดินแดนที่ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ในทำความชั่วทำเวรทำกรรมทำบาปทำกรรมไว้ก็จะตกนรก
ครับ ครับ
อืม
มาเป็นเป็นเปรตเป็นนั่น
แล้วเปรตอยู่ไหนอะคะผอ
นั่นสิครับเปรตอยู่ตรงไหนครับ อยากเห็นเปรต
อยากเห็นไหมเล่า
ค่ะ
มากเลย
เหรอกลัวไหมถ้าเจอเปรต กลัวนี่ไงนี่
ไหน
นี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้โฮ
นี่คือเปรตแหละ
อยู่บนหัวเรานี่เอง
เราอยู่เรา
<laughs> อยู่บนหัวเรานี่เอง
เราอยู่ท่ามกลางเปรตแล้วเนี่ย
โอ้โฮแล้วทำไมเรามาอยู่ตรงเปรตได้ยังไงเนี่ย <chuckles>
อ่า อ่าสิ ตอนนี้เรามายืนอยู่หน้าองค์พระใหญ่
ครับ ครับผม
ที่เราที่เราได้เกริ่นมาเมื่อกี้แล้ว
ค่ะ
ตรงนี้แหละคือความยิ่งใหญ่อลังการที่น้อยคนที่จะได้มาเคารพสักการะ
อืม
พระพุทธรูปซึ่งมีนามว่า
ครับ
ค่ะ
พระพุทธมหานวมินทร์
อ๋อ
อ๋อ
ศรีสักยมุนี
ครับผม
สักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ
ค่ะ
หลวงพ่อท่านสร้างไว้เนี่ยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวง
ครับผม
รัชกาลที่เก้าของเรา
อ
ค่ะ
นะครับเสด็จความยิ่งใหญ่
ืม
แล้วพระพุทธรูปองค์นี้
ครับผม
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ จะมีสาธุชนมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับพากันมากราบไหว้เพื่อที่จะรองรับน้ำ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ขมิ้นส้มป่อยเนี่ยแล้วก็ประมมตัวเอง เพราะโดยความเชื่อถือว่าเป็นน้ำดัชนีของพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะชี้
ครับ อ๋อครับ
ทำให้เราเนี่ยมีเข็มทิศมี ทิศทางในการเดินทางเป็นเข็มทิศชี้ชีวิตเราให้ประสบแต่ความสุขความเจริญประสบแต่สิ่งที่ดีๆนี่คือ
อ๋อ
ความ เราจะเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของของวัดม่วง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
อืมโอ้โฮ
อย่าลืม
ครับ
วัดม่วง
ค่ะ
อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
อืม ครับผม
ค่ะ
ครับผม <chuckles>
ครับ
ปอครับวันนี้เต้ได้มาที่วัดม่วงเนี่ยรู้สึกโหมีความสุขมากเลยครับเพราะว่าที่เนี่ยสงบมากเลยนะสงบแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเขาเรียกว่าสปายะเป็นสถานที่สงบเหมาะแก่การที่เต้อยากจะปฏิบัติธรรมซะหน่อย
ใช่ค่ะ
<laughs> อยากปฏิบัติธรรมมากเลย
เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสก็มีสถานที่สำหรับการปฏิบัติธรรมรองรับกับสาธุชนมาอยู่แล้ว
อ๋อ จริงแล้วครับ
ครับมีพิธีกร
งั้นเดี๋ยว คืนนี้เต้ปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ไหมครับ
ได้
อ
อ๋ออนุ
ืม
โอ้เป็นบุญกุศล
โมทนา
โอ้
อนุโมทนาด้วย
อนุโมทนา
สาธุโอ้
นะ เรา จะหาโอกาสที่ได้ปฏิบัติธรรมจริงๆในยาก
ใช่ใช่ครับ
คนเราเนี่ยร่างกายเราพัฒนาได้แต่จิตใจเราพัฒนาได้ช้าอาหารกายเราได้ได้หาได้ง่ายแต่อาหารใจเนี่ยหาได้ยากเพราะฉะนั้นเต้วันนี้จะได้อาหารใจจากวัดม่วง
อืม ครับผม โอ้
ค่
ใช่ครับ
แต่คืนนี้จะใจแต่ง
ะ
อืม
ให้นะ
ครับผม
แต่ว่าคุณผู้ชมยังไม่ต้องตกใจนะคะที่เต้จะอยู่ปฏิบัติธรรมที่นี่เพราะว่านิวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่อนะคะจะเป็นที่ไหนต้องรอติดตามค่ะตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทองนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็สาระมากๆเลยรู้สึกเป็นเกียรติกับรายการเรามากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อือฮึ ครับผม ขอบพระคุณครับ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ คำสอนหลวงพ่อ Preach from Dad.
กราบนมัสการค่ะ
คำสอนของหลวงพ่อคืออะไรครับ
คำสอนก็เป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับให้คนได้ทำความดี ชาวประมงก็หาปลา พ่อค้าหากำไรศิลปินหาศิลปะเป็นพระก็ต้องสอนมนุษย์ ที่ธรรมะที่ควรจะปฏิบัติ มีกตัญญูกตเวทีอันนี้เป็นเครื่องหมายของคนดีที่เรา ควรจะปฏิบัติกัน ก็ควรจะไปหาแม่พ่อก่อนที่จะไปหาเพื่อนนะ แล้วสิ่งที่จะปฏิบัติไปสู่ความเจริญนั่นก็อย่านอนตื่นสาย อย่าหน่ายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่านอนคอยวาสนา อย่านอนตื่นสายก็ตื่นเช้าๆก้าวไปข้างหน้าพัฒนาตัวเองจะได้เปรียบกับคนทั้งหลาย อย่าหน่ายทำกินก็คือ มีความขยันหมั่นเพียรในการทำหน้าที่ของตนที่รับผิดชอบอยู่ก็จะทำให้เจริญ อย่าหมิ่นเงินน้อยยิ่งในปัจจุบันนี้อะไรที่เป็นรายได้ก็อย่าประมาทถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้มากได้น้อยๆ ก็ทำไปก่อน อย่าอย่าแล้วก็อย่าคอยวาสนาคือเราต้องแสวงหา งานไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ใช่ว่านอนอยู่แล้วจะให้ ความดีอะไรเข้ามาหาความดีหรือว่าการงานการเงิน จะจะว่าไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วก็จะมานะ ต้องแสวงหา ไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอาเอง ก็อันนี้เป็นธรรมะ ที่ฝากไว้ถ้าผู้ใดประพฤติปฏิบัติได้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองเจริญพร
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
ทำดีได้ดี easylife ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ วันพุธหน้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที ทางททบห้า เสนอ
อ่างทองสอง ครับ
เห็นไหมคะ ฝีมือยายค่ะไม่ใช่ฝีมือนิว
อย่าเข้าใจผิดครับท่านผู้ชมครับ
ฝีมือยายเขาบอกว่ามันแบบรวดเร็ว